สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับน้องสาวนะครับทุกคน วันนี้จะมารับน้องไข่มุกกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปรอชมกัน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยอะ
ว้าว
น้องไข่มุกนะครับทุกคนเรียกมาถึงยัง
อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวอยู่นี่ค่ะ
ไหน ไหน เลี้ยวอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
มานี่ค่ะ มานี่เลยเจ้าของรถมา มาไปข้างหน้ารถค่ะ ไปข้างหน้ารถค่ะ พี่อินไปถ่ายข้างหน้า ถ่ายข้างหน้ามา
ไปลูกไป
มาถ่ายข้างหน้าค่ะ
มาเล่นโป่งๆดีกว่า
โอ้โห แล้วเดินมาเลยนะ
เขาชอบ
นี่รถน้องแอเรียล ไหน มาดูนี่มา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่ะ ให้ของขวัญลูกสาวนะคะ โตเป็นสาวแล้ว ให้ของ
ว้าว
ฮะ
อ้าว
ให้คุณแม่เปิด ให้คุณแม่เปิด ปีนี้ก็ได้รถคันใหม่แล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ เปิดเลย เย้ เงินขวัญถุงทุกคน ไม่รู้จะให้อะไรก็ให้ตังค์บัตรถุงนะครับ เฮ้ย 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 เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน ไป จ่ายตังค์ไป จ่ายตังค์ไป
จุ๊บกันยังเนี่ยคู่เนี้ย จุ๊บกันยัง
คิดยัง
โอ้ย
ชุดสวยจังเลยป่ะพี่เอ็น ค่อยมาถ่ายรูปกัน
ใครสวย
ยังยัง รถสวยมาก
สวยครับ
วันนี้นะครับก็มารับรถคันใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ของบ้านนะครับ น้องไข่มุกนะครับ คันนี้ก็ถือว่าขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกด้วยนะครับ นี่เจ้าของตัวน้อย นี่ นี่ นี่ครับ สุขสันต์วันดี 30 มกรานะครับทุกคน วันนี้ก็รถคันใหม่แล้วนะครับ ก็จองมาเป็นปีแล้วแหละทุกคน เพิ่งได้มานะครับ โอ้ สวยมาก สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยไหมคะ โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครอบครัวเราด้วยนะครับ ว้าว สวยปะ
เอาอันไหนคะ
ขอคำอวยพรหน่อยครับ แฟนคลับนะครับ วันนี้มารับน้องไข่มุกสีดำนะครับ เจ้าของรถคนสวย เย้ ค่ะ
นี่นี่นี่
เย้
เอาออกได้ไหม อ่ะ ขับ
ไปขับเลยค่ะ ไป ไปขับแล้ว <laughs> เย้ สไมล์หน่อยค่ะ สไมล์ ใช่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนครีมไข่มุกด้วยนะครับ ทะเบียนนี้เลย